ดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเมื่อนี้ก็สิได้มาพบกับอัน SAOLAOS คนบ้านนอกเนาะพี่น้อง
แต่พบกับน้องแพนด้าก่อน
พบกับน้องเพนนาก่อน ยิ้มบ่ยังงามเด้อพี่น้องแขวว่อง
<laughs>
อันนั้นเดี๋ยวสิไปเบิ่งแม่พ่องว่าเราเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องเพนสิปิ่นกลับก่อนเนาะสบายดีแม่พ่อง
สบายดี
เฮ้ฮะมื้อนี้ก็มาด้วย
ตำมะฮุง
ตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง
ตำมะฮุงแม่พ้องสิตำมะฮุงสุกิน
หิวข้าวเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ใส่มักพริกแล้วก็กระเทียมลงไปเนาะพี่น้อง
แม่น
ใส่กระเทียมขึ้นไป นี่มังหุงกะเตรียมไว้เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง นี่มังหุงกิน
หกแน่เด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้กำลังเหงื่อแตก <laughs>
เหงื่อแตก
แม่พ่อเหงื่อแตกไปหมดแล้วแม่พ่อตอนนี้ประมาณจักโมงแล้วก็ประมาณสิบ
สิบเอ็ดบอกคือสิบสอง
เฮ อสิบอันวางเข้ามาอันวางอันนะบ่ายหนึ่งแล้วบ่ายหนึ่งแล้ว
มาหอดบ่ อ้ายบ่ายหนึ่งแล้ว
แมน
สมพ่อจังหิวเขา
หิวข้าวแห้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ตามแม่พ้องตามแม่น้องแพนไปอยากเข้าไปใกล้จักหน่อยมาพริกผงใส่นี่นะพี่น้องตามด้วยความแซ่บมันความนัวเนาะอืม
อืม เห็นอยู่ติ
เห็นเจ้าอยากตั้งก็ได้คอยเห็นอยู่นี่เมื่อเขาตำตำให้หมุนหมุนแล้วเขาก็สิเอาหู
ตำให้แหลก
<laughs> ตำหมุนหมุนหมุนแหลกได้ได้เบิด <laughs> น้องแพรหนูสึกกว่าได้กินมักพริกดิบลอยลวนมาหาดัง
ตอนนี้ชารากสิเอาไปเรกตรัน
ปลาแดกปลาแดกพี่น้อง
โอ้ยจะไม่แห้งแท้
ปลาแดก
ประแดกนี่ฮะสิเอาประแดกตรัน
อืมปลาแดกก็คือปลาร้านั่นแหละเนาะปลาเอียงก็
ประแดก
อืมนี่เงียบ
เฮ้ยควายปกโต
อืม <laughs> มีนอนไหม
อืมนอนนอนนอน
ต้องเบิ่งคักๆพี่น้องนอนสิเต็มอยู่ในนี้เนาะพี่น้อง <laughs>
ต้องแงะดู
แงะดูพี่น้อง แงะแงะเห็นแต่มือแม่พอง นั่น น้องแพนบ่เห็นนำ
แงะเบิ่ง
โอ้ยปลาแดก ปลาแดกเนาะพี่น้อง
ปลาแดกตรันตรัน
ปลาแดกตอนตะกี้น้องแพนมักจีแฮง
ปลาแดกตอนตอนนี้กำลัง
กะได้เอาปลาแดกลงแล้วเนาะพี่น้อง
ก็สิเอาปลาแดกไว้ให้ลูกสาวจีกให้กินพี่น้องอันนี้
โอ้ ตะกี้น้องแพนมักเลยพี่น้องกินกับตำบักหุ่งจีกินเลยเลย
อืม
กินกับอันสมก็คือกันมักจีก แต่คู่มือนี้บ่มักย่านแมงขี้นากตอมัวขี้ขานตบมัน
อืม
นั่นไงคือปลาแดกตอนของเรา
ปลาแดกตรอน นี่คือปลาแดกตอนนะ
มือแม่พองงามงามพี่น้อง
โอ้ย
อะไร
เอียงอ่ะเนี่ย
<laughs> มือแม่พอง ทาสีเล็บ
หืม โอ้ตาจีเล็บบ่
งามงาม
อืมแม่เอานอนออกก่อน
เอาออกแล้ว นี่ พี่น้องเห็นน้ำอยู่ป่ะนี่
มาสังเกตเบิ่งดีๆ
นี่
อันนั้นนอนสิไต่กระดุมกระดุมกระดุมโอ้กล้องเจ้าน่ะ ฮอดบ่เห็นซ้ำไผสิไปเห็นนำ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวให้แม่พองนี่เนาะพี่น้อง นี่ก็คือตอนปลาแดกเนาะพี่น้อง ตอนปลาแดกแม่พองเบิ่งคักแล้วบ่ ตอนนี้เฮาสิได้เอามักเล่นลง เบิ่งอ้าวแม่พองอยู่เฮ็ดหยังน่ะ
เบิ่งเบิ่งตรวจสอบเบิ่ง
เอาเอาเบิ่งนำพี่น้องเบิ่งซอยแหน่เด้อ เงียบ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 
ซ่อมเบิ่งซอยนี่เห็นอยู่บ่พี่น้อง
โอ้ยพี่น้องมาบ่เห็นดอก
อ้ายเห็นเห็นเห็น
นี่ไสนี่ไส ต้องเลือกเบิ่งคักๆบ่อยากกินนอนพี่น้อง กินนอนแหละสิกินข้าวบ่ลง <laughs>
แม่นบ่
ไม่มันแม่นอยู่บ่ บ่แม่นเกล็ดมันซื่อๆบ่
สงสัย ระแวงเอง
<laughs> ระแวงเนาะพี่น้อง
ระแวงเอง
ใส่มะเกลือนลงไประวังปาดมือเจ้าของ
อืม
นี่มะเกลือนเพิ่นกระเด้งนี่น้อย
แดงน้อยๆพอดีแซ่บ
แดงนี่น้อย
อันนั้น
มักเล่นกับบางหน่วยเน่าก็มีนอนเด้อ
บ่
เบิ่งเด้อ
บ่แม่น นอนปลาแดกแต่นอนหมากเล่นนะตายเลยนะ เป็นนอนหมากเล่น
<laughs> ใส่หมากนาว
มักนาวหน่อยลงไป
นั่นเด้หมากนาวน้อยก็น้อยน้อย
<laughs> เนียนมันก่อน
เนียนมันเห็นหยัง
ให้น้ำมะนาวมันแตก
อืม
แล้วมันจังสิได้กินแซ่บๆ
คิดว่าบ่ต้องเนียนมัน อันปาดลงไปโลดแล้วมันสิอันนี้
อย่าบอกได้มะนาวก็มีหนอน
โอ้ยสิมีได้จังใด มักนามักนาวและส้มก็เด้อนอนตัวใดกะเข้าไป
แม่นบ่แพนด้า
อย่าว่าได้ส้มๆนอนก็สิเข้าไป
<laughs>
นอนแล้วมันบ่มักแต่ส้มๆเค็มๆมันฮ้อนนะ อ่าตำค่อยๆเด้อจังนั้นมันฟงเสียตาพี่น้อง
ยวกยวก
เนียน
ยวกยวก
<laughs> อันนั้นมันหยวกหรือว่าอิหยังวะ
ยวกยวก อือฮึ
มันบ่แม่นหยวก มันเอิ้นเอิ้นหยังวะ จุ๊บจุ๊บ จ้วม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  <laughs>
อือหือ
ได้เวลาเอาหมากหุ่งลงแล้ว
<coughs>
เอาหยัง
เอามะเขือลงเหรอ
เอาหยัง
มะเขือกัดดีกว่าเนาะ
แม่น
อือฮึ
อ่า
อ๋อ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 
แม่พองเอาหยังลงอีกแล้ว
นี่คือส้ม
ส้มหยัง
ส้มมะกรูด
โอ้
เพราะว่ามะนาวข่อยรู้สึกว่ามันบ่ส้มอืม
มะกรูดอ่ะ หน่วยเดียว
ส้ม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 
เป็นตามักขี้อันมากันหูดนี่ สมเฮียง หอม หอมคิวจ้า
อืมแซ่บบาน
นี่เอาลง
พวก
ตำเข้ากันพอดีแซ่บพี่น้อง กินคำใหญ่ๆ ยวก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 
มาเด้อพี่น้องแซ่บ
แหม เป็นตาแสบเลยพี่น้อง น้องเพื่อนน้ำลายไหลแหม
ๆปลาแดกกระตอนก็เป็นโตรเป็นโตรพี่น้อง
เป็นโตเป็นโต น้องแพนสิจิกไปเด็กให้น้องเพนหิวเขาเดี๋ยวนี้ กินยังกินไปโลด แต่มันก็ไปเด็กยังกิน คันหิวเขา
อื้อหือ หน้าตาพี่น้อง
แซ่บแซ่บ ชิมอ่ะ
อืม
เป็นยังไงแม่พ้อง
อืม
แซ่บอ่ะ ไอ้หนาแม่พ้องหยุบลงอาบ โอ้ยแม่พ้องเจ้าอย่ากินนะข่อยน้ำลายแตกนำ
แซ่บ
อย่ากินข่อยน้ำลายแตกน้ำ
อืมรสชาติปะ
โอ้ยแม่พ้อง
กันนะ
บอกว่าอย่ากินน้ำลายข่อยสิแตกน้ำ
แซ่บ
กิน แซ่บจริงๆเนาะพี่น้อง
ไปพี่น้องบ้าน
ยกโป้ให้เลย <laughs> ยังบ่ทันกินแต่ยกโป้ให้เดี๋ยวอันเฮาสิไปพ้อกันบ่อนกินเนาะพี่น้อง
มาเบิงมาเบิง
บัดนี้ ไปพ้อกันอยู่บ่อนกินเนาะพี่น้อง
ปลาแดกตอนพี่น้อง มาสีกน้ำกัน
<sighs> ไปพ้อกันบ่อนกินเนาะพี่น้อง
ไป
ไป
มาเด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่งน้ำกันกับ SAOLAOS กินปิ้งกบ ปิ้งกบ นี่
อืม อืมมันใช่มักเลยมากอะไรใช่มั้ง
แซ่บ
เบิ่ง
มาเด้อพี่น้อง
ผมกัน
หลายคนเด้อพี่น้อง
ในท้องไม่ออกเลย
มาเด้อมาเด้อ คือบ่เอาแค่แม่เบิ่ง
แต่เสียดายมันบ่มีแนวที่ด
สบายดี
ี
โอ้มีแต่ผู้เป็นตาแพงใช่ปะเปียผมสองหางบ่ทุกคน
น้องหวีบากผมจู
จะมาแต่ซ้ายมือ เปียผมอยู่ไสน่ะลูก พี่นางเปียผมอยู่ไส
ปากซอง
อยากได้แบบแบบผู้
อ้าว
สบายดีแล้วพี่น้อง
เปียผมนั่นล่ะ อ่ะก็ได้คือกันเบิ่งเนาะ
เอาจุกเดียวนะ
อาหารหลากหลายเลยพี่น้อง
นี่นะไอ้ลูก
เอาสองจุก
บ้าเบิ่งก่อน
ตัวเองสองขา
อืม
กินปิ้งกบ กินปิ้งกบน้อยกับใบสองผ้าพี่น้อง ใบสองผ้า มันเด้อแบบไว้ ก็ตำหน่อไม้สม
น้องหวีกินน้ำกบ
อืม
แม่คะกบ คนขโมยขากบน้องหวี
อืมบ่จะคำว่า
อ๋อ
กินเลย อ้าวเบาไว้ เอาน้ำเอาเบาไว้
อืมตาอะไร นั่นอย่าง มันเลยจังคิดมา
อ่ะน้องพี่ข่าวนี่ลูก
สบายดีเด้อพี่น้อง
หิวข้าวไม่น้องบ่ายหนึ่งว่ะ เลยหิว
มันพ่อฮะเขาสิบสองโมงเนาะ
บ่ายแล้วนะ
โมงบ่ถือ มองมาถือบ่
มองบ่ถึกตรงกัน
น่ากระเทียงวะ อืมโมงบ่ตรงกัน เบิ่งคู่ดอกไม้เด้อ
ก็แบบกินดีกว่า
งุ้งมาตำโทรศัพท์เด้อ
วันที่แปดไม่ว่าที่สี่
เนาะ อันที่หาแล้วลูกอันที่สี่วัน เบิ่งมีผู้จิกปลาแดก
แล้วมันมันอะไรอืม
วันที่หาเมื่อนี้เนาะ มีผู้ จะไปห้องเรียนจะได้ขึ้นของปสามอยู่
มันอัดบนแน่นะลูก มันอัดบนแน่นมันลบลง
ในผู้ขอนะเขียน
ในผู้ผ่อนนะเพิ่น
ก็อ่านได้ดิ
เบิ่งคู่ดอกไม้กะอ่านได้อยู่
ก็ยัง
อ่านให้ได้เบิดเด้อ
เก่งอยู่บ่
โอเค
หืม
อย่าแพนมหนึ่งอย่าพูดภาษาอย่าแพนภาษาอย่าแพน
เอาแพนมาหนึ่งเด้ เป็นแน่ใดเริ่มเฮียนแล้ว
แบบอย่าพูดภาษาน้องอีปหนึ่ง
วันจันทร์เขาเป็นปกติ
ใช่ค่ะ
ส่วนเขาตั้งแต่วันจันทร์เป็นปกติ
มหนึ่ง
<coughs> วันจันทร์
ไม่
ไอแพนเขาเป็นปกติ
อย่าแพนคือบ่ มอนุบาล
โอ้โอ้โอ้ เห็นหางเอียงแวบๆพี่น้อง <laughs> เมื่อนี้พามีผู้ไป ซื้อจักรยาน
แต่บ่ได้
โอ้โบแมน ชื่อ พาวิระดาแหละเนาะ
พาวีไปซื้อรถถีบ
อืมพาวิระดาไปซื้อรถ
คงมีบ่ได้ซ้ำ คงเอื่อยบ่ได้
โอ้ยเลยเลยอย่ากินข้าว
อืม จุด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 
ยำแน่บางห้ามมึงเลย
ตัว
โอ้จุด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 
อ่ะ ยำ
ตัวธนาคารคืนบัตรในทองก็เลยบ่ได้
ยำยำแห้ง
วิระดาแซ่บบ่
แซ่บ
รถเจ้าซียังลูก
ชี้ชี้ชี้น่ะ สีชมพู
สีชมพูบ่
สีชมพูเข้ม
ห้ามบ่
น้องหวีมีนิทานบ่เหมือนเนาะ
น้ำ
น้องวีมีนิทานได้เหมือน
มีน้องหมีรับยีเลย
นอนทางนี้ลูก
เราฟังนะ
นอนทางนี้ลูก
เขาเลยใช่ปะ
ฮะ
นอนลูก
มันเขาแล้วซะก่อน น้องเขาเจ้า
แง่ว เขา
อย่ามันคือมาเขามาหาแม่
กินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องเนี่ย
มันเขามาหา
แซ่บๆ
จะวิ่ง
ตอนนี้กำลังเที่ยงกำลังฮ้อนๆจัดๆแล้วกิน ตำบักหุ่งกับเผ็ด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 นำทั้งกินตำบักหุ่งทั้งกินปิ้งกบทั้งกินปิ้งปลาทั้งกินปิ้งตับพี่น้องเนี่ย
ให้เป้ปลาปไดมี
เอา
ปิ้งปลาแดก
ปิ้งปลาแดกเนี่ย
สีตอบไป
ลงให้ข้า
อืม
ปิ้งปลาแดกเนี่ยอืม
สายปีก
อืม
นี่ใส่ตากระดาษ
แบบ เจียงไงกินอย่างว่า
อืม
อืม ตอนกินจบน้องผู้กับน้องหวีพากันสีตอบประแดก
ยัง
แม่นบ่ แซ่บบ่
อืมแซ่บ
จะกินกับหยัง
ไปเอาเฟื่องบ่
จีอยู่ใช่หรอ
หึ
ติดอยู่นั่นเจียง
เตียงบ้านนี่
แซ่บแซ่บ
จึงเมื่อวาน
พากันกิน
สมเจ้าคืออหยังมะเฟือง
มะเฟืองมะขาม มะเขือ
น้
น้ำเครื่องเฮือนไอปิวบ่หรอ
อืมมะกลานเขา อันคือ
อู้แต่อยู่สูง นะ
อืมพ่ออีกแล้วหนึ่งตัน
ตำหงก็น่า เออสุดยอด
แซ่บ
โอ้แค่
อืม
สุดยอด
นี่เด็กพี่น้อง
ว้าย
อืม
มาสิ่งเห็นในหน้าหันค่ะ
โอ้ยมันร้อนก็ตาย
อืม อืม
แล้ว พวกมันเต็มก็มา
แล้วผู้กลับมาเฮือนพนงสุดนอนคือเก่า
เอาไปทันเปลี่ยนเนาะ
เอ้า
น้องอีกกับมึงนั่นน่ะ สงกบคือเก่า
<laughs> ตอนจะไปจะหนุ่งจุงเนี่ย
เอียง
บอก
อืมกบบอก
สุดอ้วนสุดสุดเอียงนะมันเป็นอะไร
คือกบขาเต่า
<laughs> กบจะมาขาดเป้า
เมื่อนี้น้องก็จะยก
ตลกเป็นยัง
ตลกแบบใดเนาะ
โอ้ย
เจ้าอารมณ์ดีบ่เจ้าได้หลุดมาเนี่ย
เล่าให้ฟังแหน่ตลกแบบใด
อืม
อืมบ้า
มันจะหลุด วะ
อยู่ในโลกผัดลอยรับนอนเดี๋ยวแพนผัดนักหนัก
ร้อย ร้อย
เอื้อกันรับมาแล้ว
ร้อยรับนอน
เอื้อกันรับไปแล้วเอื้อยนักนักเอื้อยหูเมือขึ้นมาเต็งเอื้อยไปสองมาแล้วผัด เต็งเอื้อยไปสองคนเอื้อยจังมามึนตีนไอ้นี่ไอ้นี่อยู่
ยังวะ
อาแหยะอาแหยะ มึนตึง
ไอ้
เอาเอาของเจ้านี่เอา
มึนตีนอาแหยะ
ฮ้อน
เหยียบ
ฮ้อน ม่วนอยู่บ่จะไปตลาดมื้อนี้
มวน
ม่วน
เด็กไปซาหัวพร้อม
จะไปเห็นยังไง
ช้าหัวเปียผม
แล้วก็ให้เล็บ
น่ะ
เด้กูเห็ดเลย
แม่นบ่
ผู้เห็นเล็บคนใจเสียแมว
เนี่ย
แมว
อันเจ๊นะผู้เห็นเล็บนะ
แมว
ผู้เห็นเล็บนะ
นี่สาวลาวคนมันนอกนี่เห็ดเลย
แม่นบ่งามบ่
งาม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องแหละ
เอฟซีทุก
เอฟ ซีทุกๆคน
คน
<laughs> ปิลดาจำสโลแกนของ SAOLAOS ได้แล้วพี่น้องนะ
แม่เจ้าของมันไง
สโลแกนก่อนเปิดคลิป เอาดูค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟซีทุกๆคน
เอฟซีทุก คน
มาพบมาพอกับสาวลาวคนบ้านนอก ทุกท่าน
สาวลาวคน
เส้นเก่าเส้นเคย
กับคนเด้อ กินกับเสียงเคยสิ
สาวลาวคนบ้านนอกเสียงเก่าเสียงเคย
มันมาเรื่องจะบาท
โอ้ จังอีหยังดอกเนาะ
ไง
ว้ากระยำดอก
อืม
อืม บึ่งพี่น้องอะไรพวก
น้องหวีก็ได้เสืองามแท้เนาะ
มันขึ้นนะ
เสือเอ
กินแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
นี่
นะซาลี่ก็มา
เสือ เอเลี่ยน
นี่พักสองผ้า
หูเอเลี่ยนนี่พี่น้อง
มีความสุขพี่น้องอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเพราะว่ามีผู้กับแพนด้าบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้วันเสาร์ แล้วก็วิรดาก็บ่ได้ไป
พากันไปในเมืองวะ <coughs> มากับมา มาแรกอยู่หน้าคนเดียวเหมือน
จะม่วนอยู่ลูกจะไปเมือง
โดย
จะไปหลอดได้กินยังไง
อืม
น้ำปลา
น้ำปั่น
หลอดกินน้ำปั่น
แล้วก็น้ำ โคกแล้วก็น้ำเขียว
อืม โอ้
น้ำเคี้ยวบดเรือมันบ่
มันเขียวเบิดแล้วมั้ง
ยังโคกยังเหลือ
ชิม
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
ครึ่ง
แล้วคือ เย็น
เบิ่งเนี่ย
แซ่บๆเด้อพี่น้อง พี่น้องว่าเที่ยวแต่ห้องนะ
เออโอ้จักรจี้ได้
พี่น้องอยากนำอะไรได้เนี่ย
วิดาวิดาอีหลาเคยอย่างนี้บ่
แซ่บอยู่
อัน นิทาน ยังว่า
โอ้เดี๋ยวท่านลืม
กำพร้าผีน้อยอะ
ฮะ
พี่น้องอยากให้วิลาเล่านิทานให้ฟัง
ถ้ามีได้ กำพร้าผี
ยัง
มีบ่
น้อยในปึ้มเฮา
มีบ่
เฮาเล่าอยู่มื้อ
เรามึงเนาะ
อ้าวก็บ่จื้อเจ้า
อ่านอ่านก่อนนะ อ่านอยู่มือนั้นบ่แม่นเรา
อ้าว
บ่วิ
อ้าวแถว
วิ อุ้ยแก้ว
ค่ะ
อืมเป็นยังวะ
แถววงคือคือไอ้ปัจจระเนี่ยเป็น
อืม
อ้าว
ปัจจระใส่อีกก่อนมัน
ไอ้ร่มหะแขววังวัน
เจ้าว่าใคร
ว่าหนัง
เจ้า
ยังยัง
อยากลงไป
แน่
ไอ้ร่มนี่แขววังบนนี้เนาะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
เสียง
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้SAOLAOS คนบ้านนอกเนาะพี่น้อง
กูกิน <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บาย